สวัสดีครับมาแล้วนะครับวันนี้สำหรับ Head to Head ทีมฟุตบอลประจำวันที่ศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้คัดมา หนึ่ง ทีมสำหรับทีมที่มีสถิติ Head to Head หรือว่าการเจอกันของทั้งคู่ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนอื่นเราไปดูสถิติก่อนเมื่อวานนี้วันที่ แปด ไม่มีนะสำหรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือพบกันชนะทุกนัดตั้งแต่ต้นเดือนมาสถิติผลงานที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ เนี่ยไม่เข้าเป้าเลยนะครับมาวันที่ ห้า ชนะ สี่ศูนย์ วันที่ หก เสมอวันที่เจ็ดชนะนะครับเข้าเป้าอยู่แล้วก็วันที่ แปด เมื่อวานนี้ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้มาแล้วนะครับคัดมาฝากทุกท่านไปกันที่เยอรมันลีกรองนะครับเวลาเที่ยงคืน เวิร์สบุ๊กคิกเกอร์ซึ่งจะพบกับคู่ต่อสู้ในเวลาเที่ยงคืนนะครับซึ่งคู่นี้ก็อยู่เจ้าบ้านนะครับเวิร์กบุกคิกเกอร์ที่ หนึ่งจุดห้า ซึ่งทั้งคู่เจอกันทั้งหมด สี่ ครั้งนะไม่ว่าจะเป็นเย่าเยือนเวิร์กบุกคิกเกอร์ก็ชนะโดยเฉพาะอยู่ในบ้านนะครับก็ชนะถล่มทลายอย่างต่ำนี่มี สี่ ลูกครับถ้าชอบก็ตามเชียร์ด้วยกันได้นะครับขอให้สุขสมหวังในการเชียร์บอลในค่ำคืนนี้ครับ